สิ่งที่เขาทำนั้นน่ะ มุสลิมไทยอย่างเราเนี่ยเราอาจจะไม่คุ้นเคย อาจจะไม่เคยเห็น แต่ว่าสิ่งนั้นนะครับมันคือการซีเกตงานเมาลิดซึ่งถามว่าเป็นพวกวาฮาบีไหมกลุ่มของวาฮาบีนะครับผมหลักๆแล้วเนี่ยเขาจะเป็นไม้เบื่อไม้เบากับงานเมาลิดเพราะฉะนั้นตัดเรื่องที่กลุ่มนี้เนี่ยเป็นวาฮาบีไปได้เลยครับเออแต่จะว่าไปเนี่ยประเทศเราก็มีอะไรแปลกๆนะเวลาเจออะไรไม่ดีเจออะไรผิดๆเจออะไรที่เราไม่เคยเห็นเจออะไรคิดว่ามันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ เราจะโทษอยู่สองอย่างไม่วาฮาบีกับชีอะห์สิ่งที่เกิดขึ้น มันคงไม่ต่างอะไรกับงานเมาลิดที่เราจัดหรอก ที่เราเห็นว่าของเขาเนี่ยมันดูแปลกๆ มีโยกตึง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 เพราะว่าเราไม่คุ้นตาเราไม่เคยเห็น แต่ในมุมกลับกันน่ะถ้าหากว่าให้เขามามองเรา ปกติแล้วเนี่ยงานเมาลิดเขาของเขาเขาก็มีการอ่านดูอา มีการซิเกตแล้วก็นั่งตึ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 งแค่นี้ก็เป็นการแบบเฉลิมฉลองงานเมาลิดของเขาและมันก็เลยดูไม่แปลก จะสังเกตได้จากคอมเมนต์นะครับก็ยังมีคน